จัดอันดับ 7 ราศีมีโชคประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 พร้อมแนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับหรือหมอแมนพลังเลขนั่นเอง พบกันเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้จัดอันดับ 7 ราศีมีโชคประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 พร้อมแนวทางเสริมดวงเฮงครับ วันนี้จัดได้ 7 ราศีนะครับ แน่นอนครับรวมไปถึง 7 ลัคนาราศีด้วยนะครับในคลิปนี้ท่านสามารถรับชมได้ทั้งราศีเกิด รวมไปถึงลัคนากำเนิดด้วยนะครับสำหรับท่านที่ทราบลัคนากำเนิดนะครับ ก็สามารถที่จะอ้างอิงได้เหมือนกันนะครับ โดยในคราวที่แล้วเนี่ย หมอแมนก็ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับ แต่ราศีที่จัดอันดับเอาไว้นะครับแหมเลขไม่มาเลยนะครับ <laughs> เลขไม่มานะครับ แต่ก็ อาจจะได้โชคจาก ช่องทางอื่น เช่นสื่อนำโชค หรือว่าจะเป็น สำนักอื่นๆก็ตามแต่อันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะครับ สื่อนำโชคต่างๆนะครับ บางทีอาจจะสำคัญกว่าตัวเลขที่หมอแมนให้ไป ก็เป็นได้นะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยตัวหมอแมนเองก็ชาวราศีกันลัคนาพฤษภนะครับซื้อเลขตัวเองนะซื้อเลข กันและก็พฤษภนะครับเลขไม่มานะครับแต่ว่าสื่อนำโชคเนี่ยนะครับก็มีในเรื่องของที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับก็ซื้อติดเอาไว้นะปรากฏว่าก็สรุปแล้วคือถูกเลขรถตัวเองนะครับถูกเลขรถตัวเองนะคือเลข32เนาะ นะครับก็ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างตรงที่ว่า ตัวเลขของราศีของเรา นะของลัคนาของเราเนี่ยอาจจะไม่มา แต่ว่าสื่อนำโชคของเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับนะสามารถมีได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็หลากหลายช่องทางด้วยนะ ฟังกันให้ดีนะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยถ้าไปทำได้ก็ให้ไปทำนะครับคราวที่แล้วหมอแมนก็ไปทำนะเคล็ดลับเสริมดวงส่วนตัวราศีและลัคนาปรากฏว่าก็ไปได้โชคนะตามสื่อนำโชคของตัวเองนะครับก็คือเลขรถนั่นเองฮะทะเบียนรถนะฮะ32นะครับคราวที่แล้วถูก8ใบ นะครับรวมๆถูกรวม8ใบนะครับ เอาล่ะนะเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาของเราเนาะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าวันนี้นะท่านจะอยู่ที่ อันดับไหนนะครับราศีใดลัคนาใดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับหลายท่านเนี่ยก็อยากที่จะเข้ากลุ่มนะครับตอนนี้นะครับก็เข้ากลุ่มเฮฮาภาษาเลขได้นะครับมีค่าสมาชิกนะครับมีค่าสมาชิกเนี่ย555 บาทนะเป็นกลุ่ม บ้านเขียว บ้านสีเขียวบอกงี้แล้วกันนะครับคือพูดเป็นครับเป็นแอปพลิเคชันเขาไม่ได้บางที AI เขาจับโดนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแบบลดการมองเห็นเนาะเอาเป็นบ้านเขียวแล้วกันบ้านสีเขียวนะ ก็ add ตามนี้เลยนะครับนะจะมี QR code ให้อยู่นะครับ add มาแล้วก็ ต้องการเข้ากลุ่มเดี๋ยวหมอแมนส่งรายละเอียดให้นะครับนะก็จะมีการโอนสตังค์นะส่งสลิปมาแล้วก็เดี๋ยวหมอแมนเชิญเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับอยู่ได้ตลอดชีพนะมีวอลเปเปอร์เสริมดวงให้ด้วยได้รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันมีเลขเด่นประจำวันให้ครบทุกวันเลยนะครับ เอาละเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้จัดอันดับ7ราศีมีโชคประจำวันที่1เมษายน2568ครับเรามากันที่อันดับที่7ก่อนเลยนะครับอันดับที่7ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีเมษ <laughs> ราศีเมษนะครับราศีเมษเนี่ย ดาวโชคลาภของคุณจริงๆแล้วคือพระราหูซึ่งพระราหูนั้นเป็นวินาศอยู่พระราหูเนี่ยจะยกย้ายออกจากตำแหน่งวินาศเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นลาภะเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคม68นี่แหละนะครับโดยปฏิทินสุริยายาตนะครับจะยกย้ายวันที่5พฤษภาคมนะครับก็ส่วนปฏิทินแบบลาฮิรีนะครับก็จะ ดิฟไปอีกนะครับจะไม่ตรงกันนะครับเอาเป็นว่าตามหลักของหมอแมนเนี่ยยึดถือตามหลักสุริยายาตนะครับ ราหูจะย้ายวันที่5พฤษภาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะราหูยังเป็นวินาศอยู่นะครับแต่ความเป็นวินาศแล้วไม่ใช่เกิดผลเสียเพียงอย่างเดียวในเรื่องโชคลาภนะครับเราดูตำแหน่งปุตตะด้วยนะครับตำแหน่งปุตตะนะปรากฏว่าตำแหน่งปุตตะนะครับคือดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์ก็เป็นวินาศเช่นเดียวกันนะตายแล้วตายแล้วคราวนี้นะครับราศีเมษบอกอ้าวอาจารย์แล้วอย่างนี้มันจะมีโชคได้ไงวะเนี่ยโอ้โหดาวโชคลาภ2ดวงไปอยู่ในภพวินาศหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ในการพยากรณ์แล้วกันนอกจากจะดูดาวเจ้าเรือนแล้วอะไรแล้วเนี่ยเรายังดูดาวแวดล้อมก็คือปัจจัยภายนอกที่มากระทบนะครับปรากฏว่าราศีเมษเนี่ยนะครับได้อานิสงส์นะครับจาก การที่ดาวดวงหนึ่งนะฮะที่โคจรเข้ามาพอดิบพอดีนะในช่วงวันนั้นนะครับจริงๆเขาจะย้ายออกคือวันที่1นะแต่ย้ายออกตอน 2 ทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นตอนสลาก ไทยออกเนี่ยดาวดวงนี้ยังทับลัคนาราศีเมษอยู่นะครับนั่นคือดาวจันทร์นั่นเองนะ ดาวจันทร์เนี่ยทับลัคนาราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับเขาเรียกว่าดวงยิ่งใหญ่ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งแปลว่าที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีเมษนะครับฟังให้ดีนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เนี่ยถ้าไม่ใช่โชคลาภที่เป็นตัวเงินก็มีสิทธิ์จะได้โชคลาภที่เป็นทรัพย์สินเป็นข้าวของชิ้นใหญ่นะเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของที่มีมูลค่ามีราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบางคน นะบางคนไม่ได้ชีวิตไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการที่จะได้ทรัพย์สินคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้โชคลาภเป็นตัวเงินได้หรือบางคนไม่ได้ซื้อสลากนะครับโชคลาภเป็นตัวเงินเฮ้ยไม่ได้เด่นอะไรคุณอาจจะได้โชคลาภเป็นลักษณะที่ว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีโอกาสดีๆเป็นลูกฟลุกเข้ามานะครับมันมาแบบสั้นๆเลยนะครับมาแบบสั้นๆมาแบบฉาบฉวยเลยมันมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมประมาณวันที่30นะครับ30 31นะครับคาบเกี่ยวถึงวันที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเปรียบเสมือนว่า มาไวไปไวเป็นอะไรที่ฉาบฉวยนะก็ ดีพอจะจัดอันดับไว้ไหมก็ถือว่านิดนึงนะพอได้ลุ้นก็จัดไว้อันดับ7นี่แหละไม่มากไม่น้อยนะสำหรับราศีเมษนะครับ แนวทางเสริมดวงครับอาจจะช่วยให้คุณไปถึงฝั่งฝันได้แนวทางเสริมดวงของราศีเมษก็คือไปทำเกี่ยวกับน้ำครับน้ำดื่ม15ขวด15แพ็คหรือว่าทำด้วยเลขที่ลงท้ายด้วย15นะครับจะเป็นมูลค่าหรือว่าปริมาณก็ได้นะครับนี่คือราศีเมษถูกจัดไว้อันดับที่7ต่อมาครับอันดับที่6ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีธนู ธนูนี่ นะธรรมดาที่ไหนนะครับธนูธรรมดาที่ไหนล่ะ ก็ธนูนี่คราวที่แล้วนี่นะครับเลขมาเนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขมาทั้งบนทั้งล่างธนูเนี่ยหมอแมนให้ไป362คราวที่แล้วนะข้างบนมา63ข้างล่างมา32เหมาคนเดียว เหมาคนเดียวราศีเดียวเลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถึงแม้ว่าธนูคราวที่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้ก็ตามนะครับในรอบนี้มันติดอ่ะมันติดอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะเลขจะมาหรือเปล่า นะแต่คุณก็ลองลุ้นตามสื่อนำโชคของคุณกันแล้วกันนะครับ ธนูเนี่ยนะดาวโชคลาภ ดาวโชคลาภของราศีธนูคือดาวศุกร์นะครับปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยสถิตในตำแหน่งที่4ของราศีธนูนะครับไม่ได้เกณฑ์อะไรแต่ว่าได้ดวงมาตรฐานเป็น มหาอุดนะครับโอ้โหดาวโชคลาภเป็นมหาอุด มันเป็นชัยชนะนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสแน่นอนนะครับในคุณภาพดาววันนั้นทักษะเนี่ยไปตกเดชแปลว่ามีฤทธิ์มีเดช เห็นไหม ก็เข้าท่าอยู่นะครับแต่ว่าถูกจัดไว้อันดับที่ไกลหน่อยเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยยังอยู่ในภพอริอยู่เลยนะครับแล้วคุณก็มีอังคารที่เล็งลัคนาราศีอยู่นะครับมันก็อาจจะเกิดอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนอาจจะเป็น ความติดขัดบางประการหรือสิ่งที่ชำรุดเสียหายอุบัติเหตุบางประการนะครับคุณอาจจะได้ลาภจากความทุกข์ก็ได้หรือจะเป็นทุกขลาภอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่แน่ๆแล้วนะครับเรื่องโชคลาภของคุณนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้มาเพราะเป็นมหาอุดนะครับดาวปุตตะซึ่งเป็นโชคลาภเหมือนกันนะครับก็เล็งลัคนาราศีบางทีจะมาแบบโชคลาภจะมาแบบจับพลัดจับผลูได้มานะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือธนู เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่เห็นไหมคราวที่แล้วเนี่ยไม่ได้ถูกจัดอันดับนะดวงดาวไม่ได้ support ว่าคุณจะดวงดีเลยแต่เลขมาทั้งล่างทั้งบนเลยนะบางทีจับพลัดจับผลูมันเป็นโชคแบบนี้นะครับในรอบนี้ก็ลองดู คุณสามารถทำบุญเสริมดวงนะครับราศีธนูเนี่ยนะ เน้นว่าไปทำบุญเกี่ยวกับของมีคมนะทุกประเภทเลย ใบมีดโกนขนนก ที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับ8เล่มหรือ8กล่อง เข็มฉีดยามีดผ่าตัดอุปกรณ์การกีฬา อุปกรณ์การแพทย์ที่เป็นของมีคมนะจะเป็น นะพวกเข็มฉีดยามีดผ่าตัดเนี่ยบอกไปแล้วส่วนอุปกรณ์กีฬาเนี่ยมากมายหลายรูปแบบนะคุณลองพิจารณาดูนะครับคุณก็ทำบุญให้กับเด็กๆนะอุปกรณ์ทางการกีฬาลูกฟุตบอลไม้ปิงปอง ลูกวอลเลย์บอลบาสเกตบอลเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นี่คือราศีธนูนะลองดูแล้วกันนะครับถูกจัดไว้อันดับที่6นะครับ วันนี้เราไปเร็วกันหน่อยเลยไม่เยินเยอะมากนะครับต่อมาครับอันดับที่5ได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ โอ้โหไอ้แมงป่องนะฮะพิจิกเนี่ยดาวโชคลาภของคุณคือดาวพุธนะฮะปรากฏว่าดาวพุธเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยสถิตเสื่อมนะครับก็คือเป็นนิดนะแล้วก็เป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะครับรอบนี้เนี่ยเขาหลุดออกจากตำแหน่งเสื่อมแล้วก็ตำแหน่งไม่สมบูรณ์ปรากฏว่าเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นเทวีโชคเลยนะครับก็คือโอ้โหดีขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับก็ มีโอกาสที่ได้โชคเป็นพวกมรดกด้วยโชคทางไกลนะครับ พิจิกนะโชคทางไกลโชคจากการเดินทางนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐานพวกนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณคุณสามารถที่จะพิจารณาตัวเลขจากสถานการณ์เหล่านั้นได้นะครับแล้วก็พิจิกเนี่ยนะครับในส่วนของการทำบุญนะพิจิกให้เน้นการทำบุญสังฆทานยาการทำบุญด้วยยารักษาโรคต่างๆนะครับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธแล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์นะครับนี่คือพิจิกนะลองดูนะฮะดาวโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะนะพอดิบพอดีต้องบอกอย่างนี้นะดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งเป็นพฤหัสก็เล็งลัคนาราศีด้วยในขณะที่พฤหัสก็เดินหน้าด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลอยมีเกณฑ์ที่ได้สิ่งใหม่ๆในชีวิตงานใหม่รักใหม่เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีพิจิกครับในช่วงนี้ นะพิจิกถูกจัดไว้อันดับที่5ต่อมาครับอันดับที่4ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีสิงห์โอ้โหนะฮะ <laughs> ราศีสิงห์นะ สิงห์เนี่ยคุณกำลัง จะ เลี้ยงส่งดาวเสาร์นะ แต่มันส่งไม่จริงหรอกส่งสักพักนึงสักประมาณ 3-4 เดือนเดี๋ยวก็ย้ายกลับมาอีก <laughs> แล้วก็เป็นการส่งไม่จริงตรงที่ว่าเลี้ยงส่งดาวเสาร์แต่ว่าคุณก็ต้องเลี้ยงต้อนรับราหูเหมือนกันนะ ซึ่ง จะส่งผลอะไรยังไงขอยังไม่พูดตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสาธยายกันยาวๆในคลิปที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วก็ราหูย้าย พฤหัสย้ายเห็นไหม พฤษภาคมเนี้ยดาวย้าย3ดวง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องสาธยายสังคายนากันแบบเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่คราวนี้เนี่ยในงวดนี้เนี่ยนะครับราศีสิงห์เนี่ยที่ถูกจัดไว้อันดับที่4เนี่ยเพราะอะไรนะครับ ดาวโชคลาภของราศีสิงห์คือดาวพุธครับและดาวพุธโคจรเล็งลัคนาราศีเป็นเทวีโชคเห็นไหมดาวโชคลาภเป็นเทวีโชคแสดงว่าจะได้อะไรมาง่ายๆจะได้อะไรนะโดยที่ถ้าเกิดอ้างอิงเป็นเพศนะคุณอาจจะได้โชคจากเพศหญิงนะครับ <coughs> เพศหญิงก็เทวีอ่ะเทวีก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมได้โชคจากเพศหญิงหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับนะโดยที่บางทีถ้าเกิดแปลเป็นเรื่องงานสมมุติว่าคุณไม่อ้างอิงเรื่องโชคลาภอยากแปลเป็นเรื่องงานคุณอาจได้โอกาสที่ดีๆนะครับหรือมีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับเจ้านายผู้หญิงหมายถึงมีความสัมพันธ์ในการทำงานนะ กับเจ้านายผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หญิงให้โอกาสนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ความหมายของเทวีโชค โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเซลล์การขายเนี่ยจะดีมากนะครับ เพราะนั้นก็คาบเกี่ยวมาถึงเรื่องโชคลาภด้วยเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเพราะนั้นเอาง่ายๆต่อให้ไม่ถูกหวยก็มีเกณฑ์ได้เงินนะใครทำธุรกิจค้าขาย การเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าในช่วงนี้นะมีสิทธิ์ ที่จะได้เงินได้ทองหาเงินง่ายวาจาเป็นทรัพย์ด้วยโอ้โหนะฮะนี่คือราศีสิงห์นะฮะไม่พูดมากนะ <laughs> มีเกณฑ์ที่จะแบบได้เงินเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแนวทางเสริมดวงนี่นะ ราศีสิงห์เนี่ยอาจจะเน้นให้คุณแบบ ไปทางแบบ วิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวเกตเนี่ยทับลัคนาราศีเป็นดาวจิตวิญญาณดาวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะการมูเตลูต่างๆนะครับแต่การมูเตลูเนี่ยก็มูเตลูให้มันสมเหตุสมผลนะอย่าไปเสียสตุ้งสตังค์มากมายเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนไปโดนเขาหลอกเอาเนี่ยอย่างนั้นมันไม่ใช่ ชาวพุทธที่มีสตินะครับ ชาวพุทธนะมีสตินะก็ยึดมั่นคำสอนพุทธเจ้าแล้วสามารถที่จะมูเตลูนะไหว้ขอพรที่เป็นที่พึ่งทางใจได้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเพราะนั้นวิปัสสนากรรมฐานได้สิ่งนี้นะครับก็ช่วยหนุนดวงคุณเมื่อดวงดีแล้วโอกาสดีๆเช่นโชคลาภก็จะเข้ามานะครับราศีสิงห์นะครับถูกจัดไว้อันดับที่4นะครับ ต่อมานะครับโอ้โหนะเรารวดเร็วนะในช่วงนี้เข้าสู่อันดับที่3นะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี มิถุน มิถุนหรือเมถุนนี่แหละนะครับแล้วแต่จะเรียกนะฮะ มิถุนหรือราศีคนคู่นะครับผู้ซึ่งมีดาวอังคารเนี่ยทับลัคนาราศี ทิ้งทวนนะในวันที่1เมษายน ดาวอังคารจะยกย้ายวันที่1เมษายนย้ายออกนะจากราศีมิถุน เข้าสู่ราศีกรกฎนะครับดาวอังคารสำคัญยังไงก็ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมิถุนเนี่ยมีโอกาสได้โชคจากเลขรถเห็นไหมคราวที่แล้วเนี่ยนะครับก็อันนี้ตรงๆนะครับเพราะว่า หมอแมนบอกมาแล้วว่าถ้าให้เลือกเลขบ้านเลขรถนะครับคุณมิถุนนี่ฟันได้เลยว่าจะเป็นเลขรถเพราะอังคารเนี่ยเขาแปลว่ายานพาหนะนะครับเมื่ออังคารทับลัคนาราศีแน่นอนนะครับก็ยานพาหนะให้โชคนะครับในงวดที่แล้วนะครับคนที่บ้านนะคุณแม่บ้านก็คือ ภรรยาเนี่ยนะหมอแมนเนี่ยเขาก็ถูกเลขรถเหมือนกันนะครับก็ถูก3ใบ <laughs> เลข32นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะเราเล่นตามดวงไปนะมิถุนรอบนี้นะเช่นเดียวกันนะครับก็เรื่องยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังต้องยึดถืออยู่เพราะอังคารยังทับลัคแต่ส่วนที่มันเพิ่มมาก็คือ เกี่ยวกับคุณแม่นะครับ อาจจะเป็นยอดเงินที่คุณเนี่ยให้กับคุณแม่หรือว่า ยอดเงินที่คุณทำบุญนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยดาวจันทร์เป็นลาภะจันทร์เป็น11แก่ลัคนาได้ปทุมเกณฑ์ด้วยอันนี้สวยมากโดดเด่นเรื่องโชคลาภมากแล้วก็ดาวจันทร์แปลว่าแม่นะครับคุณก็ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่2คือถ้าไม่คุณแม่เนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมได้ยอดเงินที่คุณไปทำบุญหรือคุณไปทำบุญคุณเสี่ยงเซียมซีมาเอาเลขเซียมซีมาซื้อนะมาลุ้นโชคได้เพราะอะไรเพราะว่า ดาวประจำตัวคุณเนี่ยโคจรสถิตเข้าสู่ตำแหน่งสุภะซึ่งสุภะนั้นแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สุภะแปลว่าวัดวาอารามหรือคุณจะลุ้นโชคที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้เพราะสุภะก็แปลว่าต่างประเทศใครเดินทางในช่วงนี้นะครับมีเลขวีซ่าเลขพาสปอร์ตเลข flight เครื่องบินเดินทางไกลๆนะครับต่างประเทศนะครับคุณก็ลองเอาเลขเหล่านั้นมาลุ้นมาเสี่ยงดูได้นะครับนี่คือมิถุนนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่นะแล้วถึงได้ถูกจัดอันดับไว้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะแล้วดาวโชคลาภก็ทับลัคนาด้วยนะครับแนวทางเสริมดวงนะมิถุนเนี่ย ทำบุญเกี่ยวของมีคมก่อนอันดับแรกนะครับใบมีดโกน8เล่ม8กล่องนะครับเข็มฉีดยามีดผ่าตัดนะครับอุปกรณ์การกีฬา อย่างที่2เนี่ยก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มบริสุทธิ์นะครับลงท้ายด้วย15ไม่ว่าปริมาณหรือมูลค่านะครับเท่านี้เองนะมิถุนถูกจัดไว้อันดับ3นะ ต่อมาครับเขาเรียกว่าเป็นราศีที่ คราวที่แล้วหรือ2ครั้งที่แล้วหลายๆครั้งหลายๆงวดที่ผ่านมาถูกจัดอันดับไว้ตลอดเลยเพราะว่าโอ้โหดวงดาวมันโดดเด่นนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภของเขาเนี่ยมีการเดินหน้านะครับนั่นก็คือแน่นอนครับอันดับที่2ครับราศีและลัคนาราศีพฤษภครับ โอ้โหนะคราวที่แล้วถูกจัดไว้อันดับ1นะพฤษภอ่ะ นะพฤษภนะ ใครพฤษภเนี่ยขอเสียงหน่อยแล้วเป็นยังไงบ้างงวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมานะครับส่วนตัวหมอแมนนี่คือได้โชค เขาเรียกว่าตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยก็ถูกหวยทุกงวดนะครับถูกทุกงวดจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าบางงวดมัน ไม่ cover <laughs> มันถูกแต่มันไม่ cover นะเข้าใจนะก็คือเสียมากกว่าได้นั่นเองนะครับนะมีอยู่งวดเดียว นอกนั้นนะครับก็คือกำไรหมดเลย แต่กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะพฤษภจัดไว้อันดับ1นะครับหมอแมนก็ถูกนะทั้งหมดเนี่ย8ใบเลยนะครับแล้วก็รอบนี้นะครับ แต่ว่าคราวที่แล้วเลขไม่มานะคราวที่แล้วเนี่ยให้ไป051นะครับเลขไม่มารอบนี้นะครับเลขที่ให้ไปเนี่ยนะคุณไปดูได้นะครับอ่ะ spoil ก็ได้สำหรับพฤษภนะเลขที่ให้ไปคือ651นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ายังไงนะ1กับ5ยังสัมพันธ์ดีกันอยู่ไหมเพราะว่าในตารางจักรราศี1กับ5เขาโยกสัมพันธ์กัน เป็นคู่มิตรใหญ่ นะครับ ดาวอาทิตย์นะครับหลุดจากตำแหน่งประเกษตรแล้ว นะได้เป็นอุจจวิราชนะแล้วก็พฤหัสก็ยังเป็นจุลจักร แล้วเดินหน้าด้วยหมอแมนคิดว่าดวงดาวเขาแข็งแรงขึ้นมากนะครับก็ มีความรู้สึกชอบนะคิดว่าอยากจะให้เขามาแต่ไม่รู้มาป่ะนะ <laughs> แต่ต่อให้ไม่มาเนี่ยพฤษภนะคุณก็ลองไปซื้อเลขที่เป็นสื่อนำโชค ของตัวเองได้นะครับเป็นที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะ ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยที่หมอแมนบอกไป คุณไปดูได้ในคลิปเลขเด่นดาวดี12ราศีนะในนั้นจะบอกละเอียดเลยนะครับแล้วก็พฤษภเนี่ยดาวโชคลาภของคุณคือดาวพฤหัสบดีซึ่งแน่นอนครับ ทับลัคนาราศีและเดินหน้าอย่างที่หมอแมนบอกนะดาวเดินหน้านะเมื่อวันที่11มีนาคม นะครับก็โดดเด่นนะครับเรื่องของลาภผลเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จเรื่องของผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับการรับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง อาชีพการงานก็กระเตื้องขึ้นดีขึ้นนะครับโดยเพราะว่าเดี๋ยวราหูจะยกย้ายราหูเนี่ยเป็นลาภะอยู่ตอนนี้ เป็นลาภ แล้วก็ถูกหวยเนี่ยคือเรื่องปกติเลยนะครับ หลังจากวันที่5พฤษภาคมราหูยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะตำแหน่งการงานเป็นเกษตราธิบดี เพราะนั้นเป็นไงฮะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียงานที่เกี่ยวกับธุรกิจการประมูลต่างๆธุรกิจเงินสดนะครับนำเข้าส่งออกงานสีเทาๆงานที่เป็นเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับผับบาร์คาราโอเกะ เจริญรุ่งเรืองมากเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคง นะครับหมอแม่นี่ลัคนาพฤษภเพราะนั้นเนี่ย ราหูจะย้ายเข้าเป็นเกษตรในเรือนการงานโหไม่กลัวเลยเพราะอะไรนี่คือยิ่งดีเลยนะเพราะอะไรเราให้เลข เราให้เลขแบบนี้เป็นเรื่องโชคลาภนั่นคือราหูนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปที่ราหูย้ายว่าพฤษภจะเป็นยังไงมันจะเฮงมันจะปังแค่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนนั้นแต่ในงวดนี้นะการถูกจัดไว้อันดับที่2ก็ไม่ใช่ธรรมดาไม่ขี้เหร่นะครับคราวที่แล้วจัดไว้อันดับ1นะครับหลายๆคนมีโชคนะตัวของแมนก็มีโชคเองนะแล้วก็รอบนี้จัดไว้อันดับ2แนวทางเสริมดวงนะอย่าลืมนะสังฆทานยา นะทำบุญด้วยยารักษาโรคพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์ นะครับราศีพฤษภถูกจัดไว้อันดับที่2 เอาละครับต่อมานะครับเป็นราศีนะที่เป็นแชมเปี้ยนในรอบนี้นะครับก็ใบ้นิดนึงว่าคราวที่แล้วก็ติดอันดับด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่อันดับ1นะคราวนี้นะครับติดอันดับ1นะครับ อันดับที่1ครับสำหรับการจัดอันดับ7ราศี1เมษายน258ครับอันดับ1ได้แก่ราศีและลัคนาราศี กุม <laughs> ราศีกุมนะครับหรือว่าคนถือหม้อน้ำนะรวมไปถึงลัคนาราศีกุมด้วยนะครับนะคุณถูกจัดไว้อันดับ1เป็นแชมเปี้ยนในรอบนี้นะครับในส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับแต่สื่อนำโชคที่ให้ไปคุณอย่าลืมนะครับพิจารณาดูนะกลับไปย้อนดูได้ในคลิป เลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับรวมไปถึงคลิปแยกที่หมอแมนทำแยกไว้ให้แล้วแต่ละราศีเนี่ยไปรับชมกันดูนะครับสมาชิกถูกอกถูกใจกันมากนะครับสามารถวนกลับมาดูซ้ำได้ตลอดเวลา ในคลิปสั้นๆ 2-3 นาทีเองนะครับเอาล่ะแล้วก็ราศีกุมนะครับทำไมถึงถูกจัดไว้อันดับที่1ได้ล่ะดาวโชคลาภของชาวราศีกุมคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวโชคลาภและเป็นดาวการเงิน หมายถึงว่า ถ้าช่วงไหนการเงินดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะถูกหวยซ้ำเข้าไปอีกหรือมีสิทธิ์ที่ได้รับการอุปถัมภ์ด้านการเงินนะครับเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าช่วงไหนนะครับ หวยไม่ถูก เขาเรียกว่าการเงินก็ไม่ดีตามไปด้วย จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าดาวการเงินดาวโชคลาภเป็นดวงเดียวกันนะครับเป็นราศีที่เวลาที่หาเงินได้ก็ได้เยอะได้มาแบบถาโถมเข้ามาแต่เวลาที่จะจ่ายออกไปนะบางทีก็จ่ายไม่พักจ่ายแบบหมดมือเลย ราศีกุมธรรมชาติเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้น รอบนี้ทายว่าโชคลาภดี แสดงว่าการเงินคุณก็ดีด้วยใช่ไหม เวลาดวงจะมาเป็นอย่างนี้ยกเว้นถ้าดวงส่วนตัวของใครดาวพฤหัสบดีตกกาลกินีนะอันนั้นก็บั่นทอนไปครึ่งนึงอะไรที่ควรจะได้100มันอาจจะได้50 60 70ก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดคุณภาพดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีกุมคนใดตกเดชตกสีตกมนตรีตกมูละเนี่ยคุณรับทรัพย์แน่ๆรับทรัพย์แน่ๆมีโชคแน่ๆนะครับรอบนี้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วนะครับอยู่ในเรือนที่4เรือนที่4เขาเรียกเรือนพันธุแปลว่าบ้านหรือรถยนต์เพราะนั้นคุณก็ติดเลขบ้านเลขรถคุณไว้ขำๆนะเป็นโชคเป็นลาภเล็กๆน้อยๆก็ยังดีหมอแม่นี่ติดไว้เกือบทุกงวดอะเลขรถเลขบ้านนะครับมาเป็น เลขที่แบบถูกโฉลกกับเราใช่ไหมราศีกุมนะ เลขบ้านเลขรถติดเอาไว้ขำๆอยู่แล้วนอกจากนั้นนะครับเรื่องของบุตรหลานบริวารอาจจะเป็นบุตรหลานที่ล่วงลับหรือเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงที่ล่วงลับหรือเจ็บป่วยหรืออยู่ห่างไกลกัน นะครับจะเป็นโชคให้คุณได้ รวมไปถึงการเจ็บป่วยของตัวคุณเองด้วย ถ้าคุณมีการเจ็บป่วยไม่สบายไปซื้อยามาทานหรือไป นอนพักห้องโรงพยาบาลคุณก็ซื้อเลขห้องโรงพยาบาลซื้อเลขบิลค่ายาพวกเนี้ยนะครับได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวโชคลาภของคุณพฤหัสเนี่ยเขาไปสถิตอยู่กับมฤตยูซึ่งเป็นดาวเจ็บป่วยดาวแห่งความตาย เพราะนั้นโชคจากการเจ็บป่วยโชคจากความเป็นความตายโชคจาก อะไรที่มันเป็นงานขาวดำพวกนี้ ก็จะเป็นโชคให้คุณได้ไม่ได้แช่งชักหากระดูกกันแต่ว่านี่คือให้สังเกตว่าแนวทางเป็นแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งราศีกุมเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยนะ ไม่แบ่งแยกแล้วกันว่าจะเป็นพระเป็นเทพอะไรได้หมด คุณนับถืออะไรยังไงไม่เดือดร้อนใครคุณทำไปเลยนะครับมีโอกาสที่เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โชคจากสิ่งเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับภูตผีวิญญาณบางทีใครสื่อได้เนี่ย บางทีจะมีโชคตรงนี้แต่ก็ต้องแลก ด้วยการทำบุญให้เขานะครับนะคุณก็ทำบุญให้เขาจะรูปแบบไหนก็อะไรก็ได้นะครับอุทิศส่วนกุศลให้นะเวลาทำสังฆทานนะจะเป็นสังฆทานยาอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะไปวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลย นะครับแล้วก็ราศีกุมนี่นะ อีกอย่างหนึ่งนะเน้นไปการไปทำบุญก็คือแผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์นะ แผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์หนังสือสวดมนต์โบชัวบทสวดมนต์อย่างนี้ได้นะครับลองไปทำดูนะครับโอ้โหราศีกุมนะเดี๋ยวเรามาเหลากันยาวเพราะว่าราศีกุมเนี่ย คุณจะต้องเลี้ยงส่งดาวเสาร์ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยงต้อนรับพระราหู นะมีอะไรที่ต้องคุยกันอีกเยอะ นะเดี๋ยวเดือนช่วงไอเป็นช่วงเดือนเมษายนนี้แหละนะครับหมอแม่จะทำคลิปลงให้นะครับว่า ดาวที่ย้ายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมี3ดวง ส่งผลอย่างไรกับคุณนะก็ถือว่าเป็นราศีที่เป็นไฮไลท์เลยเหมือนกัน นะครับเพราะว่า จะโดนทั้งเสาร์ทั้งราหูเอางี้ดีกว่า <laughs> แต่โดนแล้วดีไม่ดียังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ในรอบนี้ในวันที่1เมษายนนี้คุณถูกจัดไว้อันดับที่1ครับ เอาล่ะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับใครติดโผใครไม่ติดโผนะครับเช่นเคยนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ไม่ว่าคุณจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้คุณอย่าลืมซื้อเลขราศีและลัคนาราศีตัวเองติดเอาไว้นะครับบางทีโชคลาภมาแบบนะไม่ทันตั้งตัวจับพลัดจับผลูซื้อติดเอาไว้หน่อยนะครับและในส่วนสื่อนำโชคนะคุณก็ลองพิจารณาดูว่าชื่นชอบหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคุณก็ซื้อตามได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ สลากนะครับเล่นให้พอดีนะเอาแต่พอดีนะครับบริหารจัดการต้นทุนบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเราขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ